suriya bungwiset YouTube Channel ช่องนี้มีหลากหลาย เยี่ยวข่าว
สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านที่ติดตามช่อง suriya bungwiset YouTube Channel ทุกท่านครับก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองกันทุกๆท่านครับ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลาจังหวัดศรีสะเกษสามารถจับกลุ่มชายไทยหนึ่งคนที่ลักลอบเฮ็ดไม้พะยูงไปติดตามรายละเอียดของข่าวกันเลยครับ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลาจังหวัดศรีสะเกษสามารถจับกลุ่มผู้ที่ลักลอบเฮ็ดไม้พะยูงเป็นคนไทยหนึ่งคนชื่อนายจิรเดชธรรมพรอายุยี่สิบเก้าปีอยู่บ้านเลขที่แปดสิบแปดหมู่แปดตำบลดงรักอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษของกลางและอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำผิดไม้พะยูงแปรรูปจำนวนสามเหลี่ยมปริมาตร ศูนย์จุดศูนย์สองสาม ลูกบาศก์เมตรรถจักรยานยนต์หนึ่งคันมีดสองเล่มขวานสองเล่ม เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหาผิดตามพระราชบัญญัติป่าไม้พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ผิดตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยเจ็ด ผิดตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เหตุเกิดบริเวณป่าทางทิศตะวันออกเฉียงใต้บ้านหน้าตาวในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลาทับซ้อนเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าฝั่งขวาห้วยศาลาท้องที่ตำบลดงรักอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษห่างจากหมู่บ้านประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตรเจ้าหน้าที่ได้ทำบันทึกตรวจยึดจับกลุ่มส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูสิงห์อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปส่วนของกลางและอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำผิดเก็บรักษาไว้ยังที่ทำการเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลาตามระเบียบของกฎหมายการเก็บรักษาของกลาง
ป่าคือสมบัติของคนไทยทั้งชาติ อย่าให้การดูแลรักษาป่าต้องเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มเล็กๆเพียงไม่กี่คน หัวหน้าวิเชียร ชินวงศ์